ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะแต่งหน้าไปถ่ายบัตรประชาชน ก็คืออายุ 15 ปีแล้วเราก็จะไปถ่ายบัตรนะคะเป็นคำว่านายเราก็เลยจะมาแต่งหน้าและใส่วิกไปถ่ายนะคะแต่ว่าวิกที่เราจะใส่ก็เป็นทรงแบบ ผมผู้ชายนะคะเราไม่ คือคุณพ่อเรานะคะขอไว้ว่าอย่าใส่ผมยาวไปแต่ง ถ่ายบัตรเราก็เลย เลือกที่จะใส่ผมบ๊อบ ใช่เขาเรียกว่าผมบ๊อบเนี่ยถ้าเกิดออกก่อนอื่นแล้วแต่งหน้าก่อนนะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะไปถ่ายบัตรประชาชนกัน
เราจะลงเป็นตัว BB ครีมนะคะ แป๊บนึง ลงหน้าแล้วก็อย่าลืมลงคอด้วยเด้อ
รอ BB ครีมแห้งแบบเซ็ตตัวนะคะเราก็จะลงด้วยแป้งทับเนาะแต่เราไม่ต้องลงนานเนาะเราไม่ได้แต่งแบบไปแบบเวอร์ ลงพอแบบบางๆเน้นบางๆนะจ๊ะบางๆ นั้นเราก็จะมาทาลิปกันนะคะทาลิปหรืออุทัยทิพย์เนี่ย <laughs> เราไม่ปัดแก้มเนาะเราไม่อยากแก้มแบบแดงๆไป แต่ว่าปากนี้แดงมากเลยนะ เดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุดมันอยู่ไม่นานหรอก ทาลิปตัวนี้นะคะแล้วก็ลิปมา และที่ขาดไม่ได้เพื่อความแบวนั่นก็คือ ตาสองชั้นเดี๋ยวเราติดตาสองชั้นเลย เสร็จแล้วเนาะเราไป finish look แล้วนะคะแล้วเราไปเจอกันที่ว่าการเพื่อถ่ายบัตรโอเค ค่ะมาสรุปกันนะคะคือการใส่วิกไปถ่ายบัตรประชาชนถ้าใครใส่แล้ว ไม่โป๊ะก็ใส่ไปถ่ายได้แต่นี่คือใส่แล้วโป๊ะไงเดินไปพนักงานถามว่าอย่างเงี้ย ใส่ผมปลอมมาเหรอ โอ้ยตอนนั้นเราแบบโอ้น่าเสียแล้ว แล้วเขาก็เลยบอกว่าใส่ไม่ได้นะคะเขาไม่ให้ใส่ให้ใช้ผมจริงหรือว่าผมจริงใครแบบหัวโล้นอย่างเงี้ยก็อาจจะขอเขาใส่ได้แต่นี่คือมีผมอยู่ไงก็เลยไม่ได้ใส่ ก็คือ mission นี้ก็เลยไม่ complete เลยสำหรับการใส่วิกไปถ่ายบัตรประชาชนแต่ไม่เป็นไรเราไม่ยอมแพ้หรอกเดี๋ยวให้เรามีผมแบบยาวนิดหน่อยเราก็จะใส่แบบวิกให้เนียนก็ขึ้นไปหัดใส่วิกให้เนียนขึ้นแล้วเราก็จะไปถ่ายใหม่เราอยากได้รูปบัตรประชาชนเป็นผู้หญิงนะคะแต่ว่าเขาบังคับให้ถอดออกแล้วก็ต้องถอดนะคะไม่งั้นไม่ได้บัตรนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะก็เหมือนเป็นการลองนะคะว่าที่อำเภอก็จะให้ใส่วิกถ่ายไหมเพราะว่าที่วิกที่ใส่ไปมันก็โป๊ะอยู่เนาะใส่ปุ๊บก็คุณรู้เลยว่าใส่วิกก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ถ้าใครใส่เนียนแล้วไปถ่ายได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะแต่ว่านี่คือใส่แล้วไม่เนียนโป๊ะก็เลยเขาจับได้ก็ไม่ได้ถ่ายแต่ก็เลยต้องถอดออกสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย